ความกว้างนะเท่าไรก็บ่พอมี3 เมตร 50พี่น้องไว้ห้องหนึ่งนะ
ความรู้สึกก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็เป็นความฝันแหละพี่น้องเอ้ย
โดยกะสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบรรยากาศตอนคาบบ่ายเลยพี่น้องเอ้ยลมวอยวอยสร้างเพิ่นก็เมื่อแหละพี่น้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วพอดีเพิ่นเทแล้วแล้วเพิ่นก็เมื่อเฮ้อว่าไผเนาะคือมาคือว่าเปิดตารถแท้เนาะบาทนี้ขี่เข้ามาโลดขี่เข้ามาขี่เข้ามาโลดได้มากอกบ่มาฝากนี่เนาะว่าผู้สาวคุ้มเตาถ่านเที่ยวไปทำไมไปลัดเท่านางเอายังมาฮะ
เทวไปดีลูก
ผู้สาวคุ้มเตาถ่าน ไปเอาน้ำเท่านางไว้
ไปดีเห็นดูล่ะ ว้ายขี้คุยใส่ป้าโอกาสคือเกาหัวไปซะ
<laughs> ลมเถอะได้ กล้องกับสั่นนี่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อป้านางเด้อ
คือเกา สบายดี
ได้หยังโน้มาให้นี่เนาะ
มะกอก
มากอกเพิ่นเอามากอกมาให้พี่น้องเอ้ย
ได้มะกอก ได้มาจากตำ
เติบ ป้านางเอามากอกมาให้พูได้ทงยางหนึ่งไปตำแจ่ว
ป้าหอมแก้มนะกว่ากินหอด
ให้ป้านางหอมนี่ฮะ
หอมหอมหอมแก้มนะแล้วแล้วแล้วหอม เอ๋
เอ๊ <laughs> ป้าเตอ
เอ๋ กินฮอดเอ้ย
มาแต่เตาถ่านพุ่นบ่
เออสิมาเอาสอบ
เอ้าเฮาคิดว่าเจ้าคือฮู้ว่าอยู่เฮาอยู่นี่วะ
ขอเขามานี่นี่น้ำบ่เห็นขอกระสิมือเฮือน
เอ
ขอมาเอาสอบอยู่ข้างเฮือนน่ะเด้
อ โอ้
เอาเชื่อมาเกาะ
เอามาแต่เตาถ่าน
ขอทานทานบ่ทันแน่พออันสอบบ่พอเลยสิไปหาสอบ
โอ้ทางแม่เฒ่ากะ สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
แม่เฒ่าเพิ่นก็มาคอยเบิ่งทางเฮือนบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย
แม่
มาคอยเบิ่งเพิ่นกำลังขึงไว้มื้ออื่นเพิ่นสิโยเสามื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเช้าสิโยเสาทางเฮือนแม่เฒ่าก็สร้างมันกำลังลุยงานโตหั่นแหละพี่น้อง
เด้อ
ป้านางนี่บ่แว่ไปหาผู้บ่าวบ่ป้านางนี่เนาะบ่ได้แว่
ผู้บ่าวใช้อีกมานี่ฮะ
เอาทางใดมีผู้บ่าวก็ทางนั้นแหละ
โอ้โหเฮงไปไกลเลย
<laughs> อิ๊ว
เนาะเทวนี่เรียกผู้บ่าวหน่อยนี่ นี่ผู้บ่าวหน่อยนี่
ผู้บ่าวน้อยหั้นแหละป้านางบ่เข้ามาจักเทื่อแม่เทว
ผู้บ่าวหน่อยนี่ เทวลืมป่าแล้วเทวนะ
<laughs>
ปากกลางเอ้ย
โอ้ตูบน้อยนี่พอได้นั่งนะพี่น้อง
ไปกินหน่อย
พอดีเลยแล้วแล้วก็สร้างขึ้นมามื้อนี้พอดีกินข้าวกินน้ำอยู่นี่พอดีเต็มอยู่นี่
เอายังมากอกทุกหรือบ่ซะ
ย่างได้เคยมากองนี่ไอ้คางเงินอะไร
มากอกยังบ่ทันสุก
จะดีแล้ว
โอ้ย
<laughs> ถามความในใจเพิ่นดูฮะ
ตามความในใจผมรู้ค่ะตามความในใจผมรู้นี่อะไรความในใจค่ะ
พี่เฮ็ดหยังถามความในใจซื่อๆเขามากายซื่อๆก็มีแฮงบ่
โอ้ย
โอ้ยจักสิว่าได้เนาะโอ้ยว้าวละกะ
ไม่โดน หนูแลนป๊บแล้วหนูแลนป๊บ
ดูบัดนี้
หนูลิ้นเฮ็ดหยังนะ
หนูน้อย
มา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 กินน้ำก่อนโอ้ยหลัง
บ่ได้เจ็บดอก
ดู
คอ
เอากินกินกินน้ำฮะ
ลูก
<laughs> อีหยังว่ามาถามในใจใจอีหยังใจปะนางก็คือขวดถ่านอยู่
คือว่าสิค่ะคือว่าไปหาอยู่เฮือน ป้า
คือท่านฮู้อีหยัง
ท่านได้ฮู้หยังเลยวะ
หืม สิไปเอาสอบอีกนี่สอบบ่พอ
ไปเอาอยู่ไส
อันข้างเฮือนเฮาเด้ก็เจ้าอันเฮ็ดอันงานก่อสร้าง
เจริญ
เขาไปเอามันอันในเฮือนเฮาเด้ยังมีอยู่
พอดีจะกับป้า
มันอยู่ในข้างกองดินบล็อกฮะ
ตอนที่ร่างเอานี่กับป้าทิ้งนะ
มีจักสอบ
จักแล้วบ่ได้นับเบิ่ง 7-8 ศอกเพิ่นบ่จัก
เอาไปยังก็ชิดชอบมันนะ
ในกองข้างกองดินบล็อกเจ้าเขาเมื่อไปเอาโลด
บ่ป้าสิไปเอาสอบแล้วก็เลยอัน ยันนั้นลืมหั้นเด้ก็เลยเอามาให้ก่อน
แม่นเอามาให้ฮัตเตเว่นนี่เห็นว่ากันไหนก็เว้นแนวนี้ใครนี้คือว่าสิพากันบ่าวสุกเข้ามาซะเนาะ
เออว่าสิผากหั้นแหละยันอย่าลืมอีกแล้วก็เลยเมื่อวานนี่ก็ยังลืมเนาะ
เฮาก็คล้องอยู่บ้านบ่เห็น ก็เลยว่าโอ๊ยคือสิมื้อนี้พุ่นแหละจังสิมาให้ว่ะ
ป้าสิไปเอาสอบ
เขาไปเอาโลดในเทือนเฮาก็มี
จะไว้บ่อนใด
กระโปงไว้ในข้างกองดินบล็อกหั่นแหละเต็งไว้อยู่ เข้าไปสิเห็นโลดดอก ดินบล็อก
ขวดถ่านไว้แล้วก็มันนี่ สอบบ่พอก็เลยไปหาสอบกัน เมื่อเช้านี้หาเปลี่ยนยางรถ
คือเด้ มันเป็นหยังมันเป็นหัว
หัวทั้งนอกทั้งในแหล้วแต่มาแต่น้ำละตีที่แรกเนาะหากับเปลี่ยน
มันแต่หึงเลยเนาะ
เออเจอก็กุ้มค่าอยู่เด้คะแนนว่าขี่ประทักประทังนะโอ้เอ้ย
คุ้มค่าอยู่ดอก แนวขี่ประหยัดขี่อันนั้นอยู่มันก็ใช้งานเฮิง
มีแต่ขี่ไปหาหุ่นยาเนาะยานางฮะ
เปลี่ยนแล้วก็เฮิงเติบ เปลี่ยนแล้วก็เฮิงเติบพอแล้วอ่ะ
แม่น
ก็ได้ขี่ไปพูดอย่านาง กับสาวๆเข้ามา
เทิงตีนตีในตีนอก
พูดอย่านาง
อัน เทิงยางนอกยางในหัน
เท่าใดฮะ
300,000มันนี่ค่าสร้างเขาเอา60อ่ะ
300,000 60
60,000
เปลี่ยนแล้วนะมันก็ขี่สบาย
เออเขาใครได้เขาไปเห็นหอดอยู่เตาถ่านพวก
เอาบ่าวบนแปลงรถให้ทุ่งนะบ่ผู้เดียวกันบ่
เออ
ชื่อแบ้นะบ่ชื่อฉันก็ลืมชื่อเลย
บ่แบ้
เออ
โอ้ยทงหาบ่พังความเขาซื่อๆดอกเขาว่าอันนี้มันเสียเด้ออันนั้นมันเสียเด้อเขาบ่ได้ให้บรรทุกก็บรรทุกเนาะ
คอควาย
ถูกหลายพ้นเนาะ
เขาให้อันผ่าเครื่องเขาให้สตาร์ทเครื่องแต่ละมื้อแต่ละมื้อหมอบ่เฮ็ดมีแต่แก่กันไปแก่กันมาอยู่
คอควาย
เลยเพเนาะ
มันก็เพ่แล้ว
คอควาย
อ้าวไอ้เที่ยวก็เว้าภาษาบัดนี้ เว้าก็
คอควาย
คอควาย ก็ไก่เด้คือบ่เว้า
ไม่ยังลูกฮะ
คอควายมา
มาอยู่นะไม่เท่าค่ำคู่มือแล้วก็
เอาวะ
มาลิ้นน้ำลาวคู่มือ เป็นม่วนได้ออกมาพี่ ลิ้นน้ำบาวันนี่น้ำสั่งเปลี่ยนนี่เห็นติดลาว
เออ ไปฮอดสั่งเปลี่ยนผู้ตีเจ้า
โอ้ยติดกระเจ้าพาไปหั่นไหลงัวไหลหยังแล้วก็ติดเลย
ไฟอันไหนจ่อยบ่
แม่น เขาจ้อยเรามาอันนั้น เฮ็ดเวียกซอยในนี่แหละเฮ็ดเพนนี่กินข้าวอยู่พี่
ป้าบ่ได้มาดอกป้าคาเวียก
อันกองไม้อีกบ่
อยากหาตุ้มๆน้ำหมูอยู่ดอกหาบ่มี
กองไม้อีกแล้วบ่ทานนะ
ฮะ
กองไม้อีกแล้วบ่ทานนะ ขวัดมือใดนี่หาก็เริ่มขวัดหรือขวัดเด้
หาก็เริ่มต้น บ่ทันได้สุดหากะขวดปาก
ปาตัว หาก็ขวัดปากมัน
ขวดปากขวดอันนั้นนั่น ปายิบแล้วได้3 สอบแต่ว่า
ได้สามซอก
สอบบ่พอสิไปหาสอบ
ไปเอาน้ำมันลูกบ่าวข้างเฮือนนั่นเนาะ
ผู้ว่าข้างเฮือนน่ะนะวันเขาเห็นงานก่อสร้างนะหันเด้ข้างเฮือนเฮาหา
แม่นนะ อันเอื้อ
ข้างเฮือนป้าบนหั่นนะ
เขาเจ้าเฮ็ดอันเสา ไปอ้อมกำแพงตัวข้างเฮือนหมอทงให้กำแพงสูงๆหั่นเด้
เอาก็ไปเอาน้ำเขาแล้วก็เอาถ่านให้เขา
แม่นหั่นแหละเขาก็
ซื้อก่อนเขาก็เอามาให้
ดีกว่าเขาทิ่มละล่าได้เขาก็บ่ได้เฮ็ดไปจัง
แม่น เฮามาปาดเครื่องบ่ซี่ก็เสียหายไปซื่อๆ
แม่นหั่นแหละ
ในซุก
เขาก็ฮู้ว่าเจ้าสิเอาเขาก็บ่ปาดเขาเท
เจซุกเว้า
เขาบอกว่าเอาไว้ให้ข่อยเด้อนะ
เสานะฮะ
เขาก็เลยเอาไว้
ว่ายายจอยยายจอยสิไปไสน้อ
โดยสบายดี
ยายจอยเพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินซอยกันกับน้องลาตรี่
วาจะกลับแล้วอ่ะ
ไปขายหยังก่อน
ป้าตัวจะกลับแล้ว
พี่ไปขายหยัง
โอ้ยเลาะเก็บยานางมาแถวนั้นเลย ก็เลยมาแวะนี่เลยมาเฮ็ดกินง่ายซอยเพิ่นอยู่นี่
พูดกับผู้พูดได้แหละจอย8 มัด
โดย
10,000
โอ้
ขอฮอดบ่มีเวลา
เป็ดมา10,000เดี๋ยวนี้นะ
โอ้บ่มีหันยานางแม่แหลม
โอ้ยอย่านางมันต้องเข้าในพุ่น
ฮะ
เข้าลึกจังได้มักยุง
โอ้อยู่ข่อยไปหอบหมดละผู้ฮอดเอาป่ามานี่
คันเข้าแต่ปะนี่นอกแถวนี้พันบ่ไหวแล้วงัวมันกินเบิด
มื้อนั้นก็ได้ 50 มื้อนั้นก็
โง่กินได้แถวนี้ เอาหาก่อนนี่ก็
พอ ได้ใช้เนาะ
แยกเวลาไป ยามมื้อแลงบ่ได้ยามมื้อเช้าบ่ได้ไปตัดพื้นยามมื้อแลงก็ไปพากันไป
ไปหายานางขาย
กับข้าวสา อยากหลดหัวแล้วจึงอยู่มื้อนี้
พอได้ใช้ <laughs> มาบัดนี้ มาหาทางบ่าวพามีก่อนพี่น้องบัดนี้ สร้างเพิ่นก็เมื่อเบิ่เลยพี่น้องเพิ่นมาเทปูนไว้
เอาไว้เจอจ้า
เพิ่นมาขุดแล้วก็มาครึงไว้มื้ออื่นเพิ่นจังมาเกียมย่อเนาะมื้อนี้ก็เพิ่น เทไว้แล้วหั่นเด้พี่น้อง คาบเช้าเพิ่นมาเฮ็ดพอดีแล้ว โอ้ ทางตะดองข่อยก็คืออารมณ์ดีแท้ห้องเพลงวนๆอยู่เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ว่าหนาวบ่มื้อนี้ใส่เต็มสุดแท้มื้อนี้
ฮะ ชุดนั้นได้ไหม
<laughs>
ชุดยีน
สุดยีนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย ป้ามาแต่ว่าวพี่น้องไอ้สร้างเมื่อปะเลย
<laughs> มาแต่เว้ากัน
โดยดีใจหลายบ่พามีกับพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อยกเสาเฮือนบ่พามีเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สร้างเพิ่น ขุดคุม
ขุดคุมแล้วก็เท
เทอันนี้ไว้แล้วพี่น้องเอ้ย
พื้นมันไว้เนาะ
เทพื้นไว้แล้วมื้ออื่นก็มีแต่ยก9โมงมื้ออื่นพี่น้อง
9 โมง 9 นาทีบ่
แม่น9โมง9นาที
9 โมง 9 นาทีนะยกพี่น้องตอนเช้าก็เฮ็ดพิธีตัวอื่นบ่
ที่ ย้ายธรณีย้ายนางธรณีเนาะ
ยายแม่ธรณีบ่เขาเรียกอะไรก็เพิ่นเอิ้นนะ
โดย ยัง บ่ฮู้แหละเนาะแม่ธรณีพี่น้องเอ้ยแล้วก็หาหมอสูตรเพิ่นมาสูตรเฮ็ดพิธี
แม่ธรณี โดย
โดย
อื่นเศร้าเนาะ
โดย
ป้าเตอ
เพิ่นอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
พูดแล้วเบิดเลยเนาะ
แม่
คือว่าไวแท้คาบหนึ่งเพิ่นมานี่
สองห้องเด้อนี่ห้อง
ทางใดเจ้าสิเห็นห้องนอนนะ
นี่เด้
ทางเบื้องนั้นเห็นห้องนอนพี่น้องเอ้ย ทางเบื้องนี้น่ะเป็นห้องโถง ก็ยังจงไว้ทางข้างอีก จงทางข้างจักเม็ดอันนั้นนะ
ไป
นั่นนะ
2 เมตร 50
2 เมตร 50พี่น้องทางหลังนะ5 เมตรบ่
เออทางหลังหา
ทางหลัง5 เมตรพี่น้องเอ้ย ตัว มีแต่มืออื่นเด้อพี่น้องเพิ่นสิยกเพิ่นสิย่อแต่เช้า
บ่เฮาบ่เฮา ไปหักษา
กว้างอยู่ได้อพี่น้องห้องนะความกว้างนะเท่าไรก็บ่พอมี
3 เมตร 50
3 เมตร 50พี่น้องไว้ห้องหนึ่งนะกว้าง3 เมตร 50ผู้และบัดโกขึ้นผู้และมันสิกว้างบัดนี้มันเฮาเบิ่งนะนี่ก็คือบ่กว้างปานใด
แม่น
3 เมตร 50ป้าโต เรือน 10 12เสาสองห้องนอนพี่น้อง
สองห้องนอน
กะสิปิ้นไปเบื้องเดียวก็ไม่เท่าค่ำเลยพี่น้องเบื้องห้องนอนเนาะ
แม่น
เบื้องเดียวกัน เบื้องตะเวนออกบ่ทางนะ กล้องกระสั่นในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ย่างจับมาแล้วมันสะเทือน ผู้ทางหลังกะจงไว้จักเมตร5 เมตรพุ่นบ่นี่นะ
5 เมตร
ทางหลัง5 เมตรพี่น้องเอ้ย เผื่ออนาคตเพิ่นอยากเกาะเฮือนครัวออก อย่าขึ้นลูก ก็เฮือนครัวมาทางหลังแต่ยังเรือกว้างอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นทางหน้าก็ยังเหลือ10 เมตรพี่น้อง
ทางหน้าก็เหลือ10ทางหลังเหลือ5พี่น้องเอ้ย
โดยทางข้างก็ยังกว้างเติบ
ตัว ทางข้างกับคันปลูกเฮียงกันนี่ได้ฮอดช่องหลังแล้วพี่น้องเอ้ย สองหลังคันปลูกเฮียงกันก็ได้ แต่มื้ออื่นสร้างเพิ่นมายก
ทางหลังพี่แหลมนี่ก็ อันนี้ก็10 เมตรอย่าไปนี่
ข้างนั้นเหลือ 10เมตร
เพราะว่า20 เมตรเด้
แม่นเลยเนาะ
แม่นอันนี้7 เมตรแล้วเราก็2 เมตร
เป็น10เนาะ ถึงปลายมัน
เออ <laughs>
<laughs> ถึงปลายของแต่ละห้อง
โดย
อันนี้ก็เรือข้างนี่เพิ่นก็ไว้ก็ออกอย่างหน่อยนี่ถึงอนาคตไปเนาะว่าบ่ได้ได้
แม่น แม่นแหละ
ก็ออก
งามบ่เที่ยวงามบ่
บ่ได้จอดรถ
งามบ่
งามบ่เทว <laughs>
เป็นไข่บ่
บ่แม่ บ่ได้เป็นดอกอ่ะแม่ ก็มีแต่ดีใจนำบ่าวพามีหั่นแหละพี่น้องเอ้ยป้าเด้อ
โดยขอบใจหลายเด้อพี่น้องเอ้ยสาวแหลมน้อยเพิ่น
โดย
มาซอยเนาะแล้วก็น้องเคยน้องสาวพี่น้องเอ้ย
ยังขั้นตอนต่อไปนี่เห็นยังน้องคุดห้องน้ำบ่
โดย ขั้นตอนต่อไปขุดห้องน้ำคือสิเป็นแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยห้องน้ำก็ได้
<laughs> เดี๋ยวสิเอาแถวใดห้องน้ำนะ
ห้องน้ำนะบ่
ขุดห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
แถวนี้แหละนี่
ขุด
นี่แหละพี่
ห้องน้ำก็ขุดซอยกันเอาหั่นแหละ
ห้องน้ำ
โอ้ทางนั้นในห้องน้ำเนาะ
เพราะว่าบ่าวภามีนั่นคิดไว้ว่าสิเฮ็ดแท่งน้ำพี่น้องก็อยู่นี่นะ
เฮ็ดแท่งน้ำไว้เจทางนี้พี่น้องเอ้ย
แท่งน้ำแถวนี้แหละห้องน้ำก็ได้ใกล้กับของเพิ่นนี่แหละ
นี่ของเพิ่นก็ใกล้อยู่เด้อพี่น้องใกล้ข้างนี้ ความเป็นโซนหลังของดินเขาเจ้า
เลย
เขาเจ้าก็เฮ็ดห้องน้ำทางหลังคือกันเฮาก็เฮ็ดห้องน้ำทางหลังนี่
เพราะว่าได้ยินสั่งรถเพิ่นออกคำแนะนำว่าเอาเสาแท่งน้ำนี่เลยอันเฮ็ดห้องน้ำนะเพิ่นว่า
สมมุติเจ้าโตออกมาแต่เฮือนเจ้าเนาะก็มาห้องน้ำเลยมันก็บ่ย้านกลางค่ำกลางคืนเนาะพี่น้อง
เลย
เฮาก็ไปออกนอก กลางคืนเนาะ
เลย
ตัว
เขาเหยียบมันเขาทำบ่เหยียบ
ทางนี้ก็เสาพี่น้องเอ้ย เสาเฮือนเพิ่น12เสาเสาบักใหญ่ เล็กกับบักใหญ่ๆเขาเฮ็ดเสากับพี่น้องเอ้ยพอดี แน่นหนาถาวรตามมาตรฐานเพิ่น เครื่องของเพิ่นก็ไว้อยู่ในข้างดินบล็อกนี่แหละพี่น้อง อุปกรณ์โล่มาหยังกะแต่ว่าบ่าวเก่งกับน้องลาตีเพิ่นมานอนคู่มื้อพี่น้องทุกคืน นอนเผาเครื่อง เพิ่นมานอนพี่มีแต่จุเพิ่นขังตูบนี่แหละกลางคืนแล้วก็ เอาสาดเอาผ้ายางขัง เพิ่นก็พากันนอนเผากลางคืนนะพี่น้องเอ้ย
บ่เหยียบของมีเด้อล่ะเด้อมันกัดตีนเด้
นอนเผาเครื่องเผาหยังอะไรยันมันเสียพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นมานอนเผาได้ย้อนจุเพิ่นมาสองคนหั่นเลย
นั่นแหละ โดย
พอมีก็อยู่เฮือนก็ไม่เท่าพี่น้องเอ้ย
โดย
พอได้น้องมานอน
เจ้าสิสัมภาษณ์ข่อยบ่
ฮะ
ให้สัมภาษณ์ข่อยบ่
สัมภาษณ์หั่นแหละสัมภาษณ์ความรู้สึกเจ้าว่า สิได้เฮือนใหม่ได้ความฝันสิเป็นจริงเลยได้บาทนี้ได้
โดยเจ้าก็นั่งลงมื้อเด้อค่ะ
<laughs> เบิ่งนั่งลงก่อนข่อยบ่ได้มีขาตั้งกล้องเลยข่อย จับก็สะเทือนหยุดๆๆอยู่ นะ ถามความรู้สึกบ่าวพามีก่อนพี่น้อง
โดย
มาแต่ละมือบางมือก็จนบ่ได้ล้างหน้าพี่น้องถึงเล่นเวียกตัวเองแน่ถึงอยากไปซอยคนอื่นแน่บ่าวพามีก็ได้บาดนี้ถึงคิวตัวเองวันนี้พี่น้องเอ้ย
โดย ถึงคิวตัวเองพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ความรู้สึกก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
<laughs>
ก็เป็นความฝันแหละพี่น้องเอ้ย
แบบมือย่อเสาดิแบบคือแห้งสิตื่นเต้นเนาะ
ก็ตื่นเต้นเนาะเพราะว่า เฮ็ดแต่หมู่ย่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ จักสิว่าแนวใดเนาะก็ขอบบุญขอบคุณและ FC ทุกท่านแล้วก็แม่ฮักทุกท่านเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นให้กำลังใจและเพิ่นก็ได้ชดช่วยบ่าวภามีเข้ามาเนาะ
โดย
แต่คันบ่าวภามีตั้งเสาขึ้นนี่ก็คือสิดีใจพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรามีส่ำใดเราก็ต้องเฮ็ดส่ำนั้นเนาะ
โดยแม่นนั่นแหละ
แม่นเพราะว่าขั้นตอนตั้งเสาไว้เราก็เฮ็ดไปมีเท่าใดก็ได้
แม่นนั่นแหละเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ ฮีบโฮมอะไรบ่พอมีเงินที่ผู้ใหญ่ให้เนาะค่าน้ำมูกน้ำมัน
แม่น
เราก็ฮอดบ่ได้ซื้อหยังได้บ่พอมีกับพี่น้องโฮมมาซื้อดินบล็อก
แต่บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยเงินผู้ใหญ่ให้
บางเทื่อได้400-500ได้1,000ซื้อมาไว้
แม่น
คันบ่เฮ็ดแนวนั้นก็โอ้ยก็บ่ได้เลยเนาะพี่น้อง
ดินบล็อกตอนนี้หาครบแล้วสาวแหลมเอ้ยครบ 2,000 ก้อนแต่บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พอแต่ว่าสร้างเพิ่นจดให้
โดย โดย
2,000 เพิ่นว่า
โดย
เฮาพี่น้องเอ้ยก็บุกบืนไป บ่มีคิดว่ายังบ่ได้นี่ให้มันให้ได้
แม่นหั้นแหละ
แต่ละเดือนก็ให้มันได้ซื้อแนวไว้เล็กน้อยก็อย่ามันหั้นนะ
แม่นเลย ซื้อเทื่อละขั้นไปเนาะสมมุติเทื่อนี้
แม่น
ตั้งเสาแล้วก็แอวเทคานเทื่อหน้าก็ จึงค่อยคืบไปตัวใหม่ค่อยคานไปตัวใหม่
แม่นจะค่อยก่อไป แม่น
โดย
เพราะว่า หลังคานี่ค่าสร้างนั้น 15,000 เพิ่นเว้านะ
โดย
โดยแล้วก็จะขอคำคิดเห็นจากพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะพี่น้องระหว่างไม้กับเหล็กพี่น้องเอ้ยตัวโครงหลังคานี่ตัวใดสิแพงกว่ากัน และตัวใดสิแบบจั่งใด
โดยผู้ ดีกว่าหรือว่า
ดีกว่าหั้นนะ
เพื่ออนาคตข้างหน้าเนาะ
แม่น
ให้ความคิดเห็นในเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่า ได้ยินช่างเพิ่นแนะนำเพิ่นเว้าว่าเอาเป็นเหล็กดีกว่าเพราะว่าเหล็กนี่สั้นมันก็ตัดได้ต่อได้จอดได้นะความหมาย
โดย มันบ่ได้ทิ่มเนาะความหมายเนาะ
แม่น
คันไม้น่ะตัดอะไรได้ทิ่มเลยเลยคาโซกคาแคนคันเล็กผัดยังได้ใช้ได้เพิ่นว่าแบบนี้นะ
แม่นแหละ เพิ่นสิมุงอลูซิ่งเนาะพี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดหรูหราดอกเอาส่ำว่าเราพออยู่
โดย
โดยอย่างเก่งเราก็ เป็นที่ว่าน้ำพักน้ำแรงที่ว่าเราเก็บโฮมเนาะ
โดย
เก็บออมพี่น้องเอ้ยโฮมเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย แต่ก็อย่าช้าก็อย่าพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
บ่พอมีคิดว่า
คอยคืบคอยคานไปเนาะ
แม่น
ตามเหือทำซ้ำเหือซ้ำแห้งเฮาหั่นเลย
แม่นแหละ
สิเฮ็ดเกินเหือเกินแห้งเฮาหลายก็บ่ได้
อีกอย่างก็อยู่พี่หั้นมีน้ำมีใน
โดย ก็ดีอยู่มีน้ำมีในก็สะดวกสบาย
แม่น
คือว่าหั่นแหละเฮาก็ได้มาอยู่พี่มันก็สบายกว่าเก่า
ลงไฟหั้นเพิ่นเว้าว่า5,500,000
5 ล้าน 5น่ะสองสายบ่
โดย แม่น5,500,000สองสาย
มันมีสองสายกับสี่สายบ่ไผน่ะ
เอาๆๆลง
นลินดินทราย <laughs> สองสายกับสี่สาย
แม่นสี่สายหั้น7,500,000
อืม ผู้อยู่ใกล้กันแถวนี้เพิ่นก็มาถามเนาะลางเทื่อ
แม่น
เพิ่นก็บ่ลืมไผเพิ่นก็ย่างมาถามว่าพอมีลางเทื่ออันนั้นอันนี้ ลางคนก็ย้านว่าบ่มีไผมาอยู่
แม่นยังบ่มีคนออกมาแต่ว่าที่จริงก็โอ๊ยเริ่มสิเป็นบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นคนก็หลายอยู่กลางค่ำกลางคืนเพิ่นก็มานอนแคมป์ไผแคมป์มันเนาะ
<laughs> แม่น เริ่มสิเป็นบ้านแล้วแถวนี้ก็ได้เอาไปมาอยู่กลางหมู่พี่น้องเอ้ย
เป็นบ้าน ได้กลางหมู่ได้เจ้านี่
<laughs>
คุ้มบ่พอมีนี่มันเจริญพี่น้องซ้ำบ้านบักใหญ่แถวนี้เพื่อเพิ่นเจาะเพิ่นเบิกไปอีก
เพิ่นสิใส่หินบดเพิ่นสิใส่อันนั้นใส่อัน
ใส่หินบดในหนทางแล้วก็ใส่ไฟโซลาร์เซลล์เข้าถูกซอยแล้วก็นำทางใหญ่เข้ามา
โดย แม่นแหละ
ดินนี่ก็เฮ็ดนั้นสว่างเบิดความหมายเพิ่นว่าหั้นนะ
แม่น
มันเป็นโครงการที่ว่า ใหญ่แน่
ดีใจบ่ได้ฝันบ่ตอนนี้ค่ะ
<laughs> มาค่อยมาค่อยสิเฮ็ดให้ดู
อ๋อบ่ได้ฝันยังเจ็บอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
คันฝันนี่บ่เจ็บบ่
อันพันนี่บ่เจ็บแหละ
โอ้
ดีใจนำบ่าวพามีพี่น้องเอ้ยมีแต่
โดยขอบใจหลายๆ
ขอให้สำเร็จเด้
โด
อสู้ๆเด้อบ่าวพามีเด้อสู้ๆเด้อน้องเด้อ
ยขอบใจหลายๆเด้อ ใจ
ข่อยยังตื่นเต้นแทนเจ้า <laughs> ว่าตื่นเต้นแทนเจ้าข่อยก็ได้โอ้ยได้ตั้งเสานี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะคนเฮานี่
<laughs> โอ้ยสิให้แล้วบ่นะ โดย มื้ออื่นมาให้กำลังใจซุมเฮาแหน่ฝากช่องแหลมน้อยนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย ฝากในเด้อพี่น้องเด้
มาช่วยกันจนแล้วพู้นแหละ
อ ฮานบ่ดื้อแล้วสบายดีก่อน
สบายดีก่อนอะเออสบายดีก่อน
สบายดี ไม่ใช่เอ้ยอันนั้น
โอ้ยเฮาไหว้เจ้าที่อะนะฮะ
น้ำแดง น้ำแดง
น้ำแดง
ไหว้เจ้าที่ได้
ไหว้เจ้าที่
เฮากินบ่ได้ได้ลูกเอ้ย
<laughs>
ไหว้เจ้าที่
บ่ได้เด้อ
<laughs> เฮาไหว้เจ้าที่ซื่อๆ
บ่
เอ้า <laughs> มากินบ่ได้ลูกผู้ของท่องเที่ยว YouTube พุ่นได้
กูไปกินนะผู้ไป
ของไอเที่ยว YouTube พุ่น เอา
ลาตีเมื่อแล้วบ่ซะ
สาเล็มน้อยก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โดยก่อนอื่นบ่าวพามีก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะแม่ใจดีอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ซอยบ่าวพามี ซื้อปูนเนาะล่าสุดนี่ก็ซื้อปูนซาวกระสอบพี่น้องปูนซาวกระสอบเนาะแล้วก็ ซื้ออิหยังก็ซื้อแป้นเนาะซื้อแป้น
โดยแป้น
14แผ่นพี่น้องเอ้ยแล้วเพิ่นก็ได้ซอยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามแต่มื้ออื่นนี่แม่เพิ่นก็สิให้
แม่นค่ะเลย
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะมื้อย่อเฮือนจั่งใดก็
แล้วก็นับแต่เจาะน้ำพุ่นแหละเนาะ
แม่นเจาะน้ำกับเพิ่นพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้
นับแต่เสียหญ้าพุ่นแหละ <laughs>
อ ตั้งแต่เสียหญ้าตั้งแต่ให้คนมาเสียหญ้าเนาะ
แม่นอะไร
ขอบบุญขอบคุณซุหม่องซุบ่อนแหละพี่น้องที่ได้ชดช่วยบ่าวพามีเข้ามาก็ขอให้ อยู่ดีมีแฮงเนาะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อเนาะสาธุ
สาธุ สาเล็มน้อยก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบุญขอบคุณ
โดย โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
แทนบ่าวพามีและสาเล็มน้อยก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิได้เฮือนได้ชานแล้วบาดนี้ คอยเฮ็ดคอยสร้างไปเลยพี่น้อง สาเล็มน้อยก็บ่มีหยังมาซอยเพิ่นก็มีแต่เหือแต่แห้งเลยพี่น้องซอยบ่าวพามีก็ดีใจน้ำน้องคือกันพี่น้องน้องได้ก็แห้งดีใจเฮ็ดหยังก็อยากมาเฮ็ดซอย เอาเหือเอาแห้งซอยเอาบัดนี้แล้วได้เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังก็สมมุติขุดห้องน้ำก็มาซอยเพิ่นคือเก่าหั่นแหละพี่น้องจ้างเพิ่นก็แพงในขุดห้องน้ำเพิ่นแฮงว่าแพงพี่น้อง
โดย แม่นแหละ
ตัวห้องน้ำนี่แฮงแพง ก็เลยว่าสิมาขุดซอยกันเอา
โดย
กับน้องๆหั่นเลยน้องไผ่แน่น้องชายแน่บ่าวพามีแน่
แม่น โดย
หรือว่าผู้อื่นเพิ่นอยากมาซอยคันเพิ่นอันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นก็มาซอยเนาะ
แล้วนี่ก็ต่อตู้ค้ำเนาะ
แม่น
มื้อฮื้อพู้นแหละยันมื้อฮื้อพู้นแหละ
ยกชาวบ่าวพามีแล้วจังสิให้น้องชายไปแทกไปจังขุดเนาะ
<laughs> แม
เก็บกั่บน้ำเที่ยงแล้วก็พากันขุด
น ช่วยกันพี่น้องเอ้ย
เสาหัวไม่เท่าค่ำพี่น้องเอ้ย ก็บ่อยากให้เราจ้างอะไรจ้างก็แฮงเบิดเงินพี่น้องพากันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปให้พี่น้องซอยกัน
แม่น โดย
อีต้นลาวเราก็เฒ่าเลยไม่เท่าค่ำก็ได้ ก็ดีใจนำเราคือกันไม่เท่าค่ำ
ใกล้กันได้นี่
เอ้า โอ้ได้ลูก
ใกล้กันเนาะ
โดยใกล้ๆกัน
เออ โดย
สำหรับคลิปนี้ชาเล็มน้อยก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณที่มาให้กำลังใจตลอดมาขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี